วันนี้ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนปี 2567 ถึง 2571 โดยสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดขึ้นภายใต้แนวคิด 20 ปีชีววิถีสร้างประโยชน์แก่พื้นที่อย่างยั่งยืนโดยน้อมนำแนวพระราชดำริตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่งเสริมการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนโดยมีสถาบันการศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 110 แห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้องคมนตรีมอบรางวัลการประกวดผลงานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างปี 2563 ถึง 2565 รวมจำนวน 104 รางวัลแก่บุคลากรทางการศึกษาประชาชนผู้แทนชุมชนและผู้แทนโรงเรียน จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมจากสถานศึกษาและชุมชนที่ได้รับรางวัลจัดแสดงจำนวน 56 บูธมีสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศอาทิชุดชิงช้าปลูกผักเลี้ยงปลาระบบรีไซเคิลน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จากวิทยาลัยการอาชีพชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและชุดปฏิบัติการเครื่องให้อาหารฉีดพ่น EM ให้พืชน้ำอัตโนมัติพลังงานแสงอาทิตย์ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนพร้อมกล้องวงจรปิดจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรจังหวัดพิจิตร